Test test โอเคนะครับ ตอนนี้ไลฟ์แล้วหรือยังนะครับ ขอเช็คนิดนึงเนาะหน้าเพจนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็รบกวนนะครับ เช็คภาพแล้วก็เช็คเสียงให้ผมนิดนึงเนาะนะครับ ว่ามันชัดเจนไหมนะครับ เสียงมันดูขาดขาดหายหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไลฟ์กันเลยนะครับ โอเค วันนี้ มาเร็วนิดนึงเนาะนะครับ ปกติเราจะมากันประมาณ2 ทุ่มใช่ไหมครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยพอดีว่า2 ทุ่มผมมีติดสอนในคลาสนะครับ ในคอร์สทำ present ให้ขายดีเนาะนะครับ ฉะนั้นก็มาไลฟ์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสอนนะครับ ฉะนั้นในไลฟ์นี้เนี่ยก็จะเป็นไลฟ์แบบ ไม่ยาวมากนะครับ สั้นๆ แต่ว่าทุกไลฟ์ของผมเนี่ยผมบอกไว้แล้วนะครับว่ามีสาระความรู้แน่นอนนะครับ โอเค ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าคอนเซปต์นะครับของไลฟ์ของผมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ โดยไอ้ไลฟ์เนี่ยนะครับที่ผมออกมาไลฟ์เนี่ยนะครับคอนเซปต์ง่ายๆคือว่าผมอยากจะแชร์นะครับวิธีการผมชอบเรียกมันว่าวิธีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสไลด์ที่มันดูธรรมดาธรรมดาหรือว่ามันดูน่าเบื่อเนี่ยให้มันดูน่าสนใจขึ้นนะครับ โดยผมจะเอาตัวอย่างนะครับสไลด์นะครับที่มันยังไม่ค่อยดีหรือว่า มันเป็นสไลด์ที่สามารถปรับปรุงได้เนี่ยนะครับ เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหลังจากที่มันปรับปรุงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ระหว่างการไลฟ์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องวิธีคิดนะครับว่าเฮ้ยไอสไลด์นี้เนี่ยผมใช้วิธีคิดอะไรในการออกแบบเนาะนะครับ ก็ถ้าเพื่อนดูไลฟ์นี้อยู่เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้วิธีคิดของผมไปด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับ เพราะว่าก็มี feedback นะครับจากเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์นะครับเข้ามาที่ inbox เนาะแฟนเพจของผมบอกว่าเฮ้ยได้ไอเดียเหมือนกันนะครับ เวลาที่ดูไลฟ์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาเร็วนิดนึงเนาะก็เรามีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่นานมากนะประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงประมาณไม่เกิน 45 นาทีนะครับ โอเค ทักทายกันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างนะครับ <laughs> หัวผมมันจะดูแบบสั้นๆ แปลกๆ กลมๆ นิดนึงนะ พอดีเพิ่งไปตัดผมมาแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ใคร <laughs> มีใครแซวไหมเนี่ยนะครับ ไม่น่ามีเนาะนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ กดดูไลฟ์หน่อย สักครู่หนึ่งนะครับ ครูเนตตี้เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับครูเนตตี้นะฮะ โอเค สวัสดีครับคุณประพังกรนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วยเนาะเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปลี่ยนหน้าจอก่อนนะครับชึบ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับ สบายดีกันนะฮะ ปกติผมจะมา อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะไลฟ์ประมาณ3ครั้งนะครับใครอยากดูไลฟ์อยากจะได้ไอเดียเนี่ยก็มาดูไลฟ์ผมได้นะครับโอเคสักครู่หนึ่งนะฮะ ชึบ ปึ๊บ โอเคนะครับ ได้ละ ปึ๊บ โอเค วันนี้คนอาจจะน้อยนิดนึงเนาะเพราะว่าอาจจะยังไม่กลับมานะครับไม่เป็นไรเนาะใครเข้ามาดูที่หลังก็ได้นะครับไม่เป็นปัญหานะครับ ชึบโอเคได้ละนะครับทีนี้นะครับทุกคน เห็นสไลด์ผมไหมครับ เห็นสไลด์ผมไหมน่าจะเห็นเนาะนะครับ ก็ต้องบอกว่าสไลด์เนี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสไลด์ที่ผมเนี่ยไปหาข้อมูลมานะครับแล้วก็จริงๆก็พยายามนึกอยู่นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ ดีไซน์สไลด์เนี่ย มันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ คือเวลาที่ผมดีไซน์สไลด์บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าพูดแล้วหน้าเหมือนไส้นิดนึงคือนึกไม่ค่อยออกแล้วว่าสไลด์ที่มันดูหน้าตาไม่ค่อยโอเคเนี่ยมันประมาณไหนนะครับ <laughs> ฟังดูหน้าหมั่นไส้ไหมนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับมันก็เลยผมคิดว่ามันน่าจะประมาณนี้นะครับก็ สไลด์นี้ก็ถือว่า ไม่ได้เลวร้ายมากเนาะนะครับก็ยังดูเรียบง่ายดูอะไรอยู่นะครับ โอเคไหมฮะแต่ทีนี้นะครับผมอยากจะ บอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ inbox เขาเรียกว่า inbox ส่งตัวอย่างสไลด์ ของเพื่อนๆเนี่ยมาให้ผมดูเลยนะว่าสไลด์แบบนี้เนี่ยมันควรจะปรับปรุงยังไงผมก็ให้คำแนะนำไปนะครับทีนี้เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าผมมีตัวอย่างสไลด์เยอะๆเนี่ยมันก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าผมจะได้เอามาสอนหน้าเพจนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครสามารถแชร์สไลด์ของตัวเองได้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่มันไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรที่มันลึกลับนะครับอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นความลับหรือว่าคือสามารถแชร์ได้เนี่ยก็ส่งตัวอย่างมาให้ผมดูก็ได้นะครับแล้วก็ผมจะเอาตัวอย่างเนี่ยมาสอนนะครับดีไซน์หน้าเพจเนาะนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสะดวกก็ได้นะครับโอเคเนาะนะครับทีนี้มาดู ตัวอย่างอันนี้ก่อนนะครับ โดยตัวอย่างอันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า4ปัจจัยนะครับที่ทำให้ร้านอาหารประสบความสำเร็จเนาะนะครับก็นี่คือหัวข้อเลยนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะ ทำสไลด์เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมคิดถูกไหมก็คือ สมมติว่ามันมี4ข้อใช่ไหมก็จะ1 2นะครับแล้วก็รายละเอียดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันมีเกิน4ข้อเนี่ยนะครับไม่ใช่ถ้ามันมีเกิน อย่างสไลด์เนี่ยมันมี2ข้อใช่ไหมแล้วก็ ตรงนี้ผมใส่ตัวเลขผิดนะครับจริงๆมันต้องเป็น3แล้วก็4นะครับแบบนี้ นะครับ ก็เราจะดีไซน์เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับคือถ้าเราไม่มีไอเดียเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นแบบนี้ได้นะครับทีนี้ผมจะบอกว่าเราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้นะครับถ้าเราเจอสไลด์แบบนี้นะครับ ลองดูตัวอย่างสไลด์ที่ผมดีไซน์มานิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นไงครับสไลด์แบบนี้ ดูโอเคขึ้นไหมถามเพื่อนๆก่อนนะครับถามเพื่อนๆที่ดูไลฟ์ก่อนนะครับว่าสไลด์แบบเนี้ยนะครับรู้สึกโอเคไหมครับ ก่อนที่ผมจะสอนนะว่ามันทำยังไงนะครับโอเคไหมครับสไลด์แบบนี้ สไลด์ไหนโอเคกว่ากันครับ ระหว่างอันแรกนะครับแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับอันที่2แบบนี้ แบบไหนดีนะครับลองตอบหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะคิดเหมือนผมเนาะก็คือแบบนี้มันน่าจะโอเคมากกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า1เนี่ย คือ ข้อมูลมันน้อยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเอาเข้าจริงคือ มันเหมือนสไลด์ทั่วไปอะเวลาที่เราออกแบบใช่ไหมเราก็พยายามจะยัดข้อมูลลงสไลด์นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับคุณ ปูนิ่มอ๋อ <laughs> เป็นเกียรติมากนะครับคุณปูนิ่มมาดูด้วยสวัสดีนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกดีไซน์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะแชร์ไอเดียให้ฟังว่าเราควรทำยังไงนะครับ ไอเดียแรกก็คือว่าตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าของผมเนี่ยข้อมูลมันน้อยเนาะนะครับ โดยหลักการง่ายๆของผมก็คือว่าผมจะเอาแต่หัวข้อพวกนี้นะครับพวก1มี passion อย่างแรงกล้าอะไรประมาณนี้นะครับมันมี4ปัจจัยเนาะที่ทำให้ร้านอาหารประสบความสำเร็จเนี่ย ก็อันข้อแรกก็คือมี passion อย่างแรงกล้าข้อที่2คือ ทุ่มเทให้กับธุรกิจของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาแต่หัวข้อที่สำคัญสำคัญเนี่ยดึงออกมานะครับส่วนรายละเอียดด้านในเนี่ยนะครับพวกเนี้ย ผมไม่เอามาใส่เลยนะครับลองสังเกตดูดีๆนะ รายละเอียดด้านในเนี่ย ผมไม่เอามาใส่เลยนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว คนฟังเนี่ย จะได้ข้อมูลที่มันครบถ้วนหรอคือถ้าเราไม่ได้ใส่ลงไปนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจำไว้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลทุกอย่างนะครับเราแค่ใส่ข้อมูลบางอย่างที่มันสำคัญนะครับอย่างตรงนี้ใส่หัวข้อลงไปนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ย ให้เราใช้วิธีการพูดเอานะครับสมมติว่าเรานำเสนอเนี่ยง่ายๆเลยก็คือสมมติถ้าเป็นผมนะผมอาจจะบอกว่า4ปัจจัยนะครับที่ทำให้ร้านอาหารประสบความสำเร็จนะครับข้อแรกเลยปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมี passion อย่างแรงกล้านะครับแล้วทีนี้ผมก็จะพูดรายละเอียดด้านในครับว่ามันเป็นยังไงเช่น อย่างเงี้ยนะครับ อย่าง without passion there is not a big success เนี่ยก็คือ มันเป็นประมาณว่า เราไม่สามารถประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้เนาะถ้าเราขาดเขาเรียกว่า passion มันคือความหลงใหลนะครับผมก็อาจจะพูดประมาณนี้นะครับนี่คือ วิธีการนำเสนอสไลด์ที่ดีมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเราไม่ควรเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไปในสไลด์นะครับอันดับแรกคือมันจะทำให้สไลด์เนี่ยมีข้อมูลเยอะมากเกินไปนะครับอันดับที่2เนี่ย พอข้อมูลในสไลด์มันเยอะเนี่ย คนฟังก็จะเขาเรียกว่า อย่างที่ผมพูดบ่อยๆก็คืออยู่ในสภาวะหูดับเนาะนะครับก็คือเขาไม่อยากจะฟังแล้วข้อมูลมันเยอะนะครับนี่คือไอเดียนะครับ โอเคไหมนะครับทีนี้ตรงเนี้ยไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับก็เรียงลำดับครับ1 2 3 4แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ทีนี้ มันจะมีตัวเนี้ยนะครับที่ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า ใส่มาทำไมนะครับ <laughs> ตรงนี้เนาะไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมนะครับ ใส่มาทำไมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการออกแบบสไลด์เนี่ยเสน่ห์ของมันนะครับคือมันไม่มีกฎตายตัวนะครับคือ มันไม่จำเป็นว่าผมใส่นะครับแล้วเพื่อนๆจะต้องใส่ไม่จำเป็นนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมเอามาทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งรูปแบบแล้วกันที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนอยากจะทำเป็นรูปแบบอื่นนะครับจริงๆเนี่ย นำเสนอสไลด์แบบเนี้ยเราสามารถทำเป็นรูปแบบอื่นได้นะครับเช่นเราอาจจะ1สไลด์เนี่ยเอาหัวข้อหนึ่งนะครับ เอาไปไว้อีก1สไลด์เลยนะครับแค่สไลด์เดียวนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย นะครับเราก็แยกเป็นประเด็นนะครับแต่ว่าในสไลด์เนี่ยผมเลือกที่จะรวมมันไว้นะครับทุกอันเลยนะครับ ก็ได้เห็นไหมนะครับนี่คือเสน่ห์นะของงานศิลปะคือมันไม่มีกฎตายตัวนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับทีนี้มาต่อตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้คือว่า ใส่มาทำไมนะครับเพื่อนๆลองดูตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับผมเขียนคำว่าอะไรครับ ส่งผลมากนะครับแล้วก็ความสำคัญนะครับมันคืออะไรนะครับง่ายๆเลยก็คือถ้าดูตามเนื้อหาสไลด์แบบนี้นะ มันก็คือว่าอันแรกเนี่ยอันบนเนี่ย คือส่งผลมากที่สุดนะครับตามหัวข้อเลยก็คือ4ปัจจัยที่ทำให้ร้านอาหารเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ1นะครับเรามี passion นะครับหรือว่าความหลงไหล นะครับอย่างแรงกล้านะครับนี่คือ ส่งผลมากที่ถ้าเรามีข้อนี้มันจะส่งผลทำให้ร้านอาหารของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับความสำคัญก็อยู่อันดับหนึ่งเลย เห็นไหมนะครับแล้วก็อันที่2อันที่3อันที่4เนี่ยก็ เรียงลงมานะครับ พอ get idea ไหมนะครับพอ get idea นี่คือหน้าที่ของตัวนี้นะครับ โอเคทีนี้ อยากดูเวลานิดนึงนะฮะ น่าจะทันอยู่เนาะนะฮะ ทันไหมเนี่ยทันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการดีไซน์นะครับแบบคร่าวๆนะครับว่ามันทำยังไงเนาะนะครับ โอเคเราจะมาแทรกสไลด์อันหนึ่งนะครับ โดยเราจะเริ่มจากหัวข้อก็ได้เนาะนะครับตรงนี้เนาะนะครับ โอเคทีนี้เราก็พิมพ์หัวข้อลงไปก่อนนะครับลองพิมพ์เนาะพร้อมกันนะครับ4ปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ร้านอาหาร ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จนะครับ โอเค แล้วก็ ไม้ตายเราก็ง่ายๆเลยครับก็คือเปลี่ยนฟอนต์เนาะนะครับพยายามอย่าใช้ฟอนต์อย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นก็ได้นะครับอย่างตรงนี้ก็ ผมเลือกใช้เป็นฟอนต์อนาคตใหม่เนาะนะครับก็ขยายนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ ทำยังไงนะครับจริงๆมันจะมีก็ได้นะหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีเนี่ยมันก็จะดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะเราก็ วาดลงไปนะครับก็เฉดนี่แหละเฉดสี่เหลี่ยมนะครับวาดลงไปเนาะ โอเคนะครับ จึ๊บ สมมุติว่าประมาณนี้ โอเคทีนี้เราก็เอาตัว หัวข้อเราเนี่ยไปวางตรงบริเวณนั้นนะครับสมมุติว่าประมาณนี้ โอเคไหมครับ จึ๊บ สมมุติว่าประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาเปลี่ยน ตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ ประสบนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเอาไว้ที่หลังก็ได้เนาะนะครับทีนี้เรามาสร้าง ตัวอันไหนก่อนดีตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้เนาะง่ายๆนะครับ ขนาดก็ 0.78 คูณ 3.07 นะครับลองดูนะฮะ วาดลงไป แล้วก็ใส่ครับ 0.78 เมื่อกี้อะไรนะครับตัวเลขผมลืมละ ดูสิแป๊บเดียวครับลืม 3.07 <laughs> ความจำสั้นมากนะครับ 3.07 สมมุติว่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ยากเนาะนะฮะ ไม่ยากเนาะก็คือแค่สร้างเฉดขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัวต่อมานะครับก็คือตรงนี้ทำยังไงนะครับง่ายๆเลยนะวิชาบ้านๆก็คือ แทรกเฉดมาอีกอันหนึ่งนะครับก็ copy อันนี้แหละนะครับ คุณ จีรยานะครับสวัสดีค่ะครูออยสวัสดีนะครับโอเค วันนี้เราจะไลฟ์แบบสั้นๆเนาะไม่ยาวนะครับ โอเคไหมเมื่อกี้ลืมบอกนะครับก็ copy shape นะครับคลิก Ctrl D นะครับ duplicate มันออกมานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสีนะครับโอเคสมมุติว่าประมาณนี้ สมมุติว่าประมาณนี้นะครับโอเคได้ละแค่นี้เองนะครับ คลุม Ctrl G นะครับแล้วก็วางประมาณนี้ โอเคนะครับไม่ยากเนาะนะครับทีนี้ ง่ายๆเลยครับถ้าเราทำอันแรกเสร็จแล้วนะครับอันต่อมาก็ copy ได้เลยนะครับไม่ต้องวาดซ้ำเนาะก็ Ctrl D แบบนี้Ctrl D แล้วก็ Ctrl D นะครับ โอเคไหม แค่นี้เองนะครับ ตรงนี้ไม่ยากเนาะ ยากไหมไม่ยากนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีครับตรงนี้นะครับ ซึ่งสีเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะใช้สีอะไรเนาะอย่างของผมเนี่ยก็ใช้สีเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคก็คลิกครับเปลี่ยนสี คลิกเปลี่ยนสี จริงๆเรื่องสีเนี่ยเราควรจะคุยแยกนะครับเป็นอีกไลฟ์นึงเลยนะครับมันก็จะ มีหลายประเด็นเนาะที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไลฟ์นี้ให้เอาเป็นไอเดียไปก่อนนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับเราก็ลบเส้นขอบครับ no outline นะครับแล้วก็ shape fill ก็ตรงนี้นะครับ โอเคไหมครับได้แล้วครับแค่นี้เองนะครับง่ายไหม แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเราก็พิมพ์นะครับตัวเลขลงไปนะครับ เอาข้อมูลเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับผมก็ขอ copy เลยแล้วกันนะครับง่ายๆเนาะ เราก็เอาข้อมูลนะครับวางไว้ตรงกลางแบบนี้จึ๊บ โอเคนะครับ อ๋อตรงข้อมูลนะครับผมลืมบอกนิดนึงนะครับ ตรงข้อมูลเนี่ยนะครับอย่างตรงเนี้ยหัวข้อเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหัวข้อมันยาวนะครับ อย่างตรงเนี้ยยาวมากนะครับวิธีการก็คืออันนี้เทคนิคง่ายๆนะครับเราพยายาม ผมชอบใช้คำว่าง่ายๆนะคือเกลาคำนะครับทำให้มันเป็นคำที่มันสั้นลงแต่ว่าความหมาย เหมือนเดิมหรือว่าใกล้เคียงนะครับอย่างตรงนี้เนี่ย อย่างอันนี้คือพร้อมทุ่มเทให้กับธุรกิจใช่ไหม อย่างตรงนี้ก็คือพร้อมทุ่มเททุกวินาทีให้กับธุรกิจ และที่สำคัญร้านต้องมีมาตรฐานอะไรเงี้ย ผมก็ย่อมันเหลือแค่คำว่าพร้อมทุ่มเทให้กับธุรกิจนะครับเห็นไหมครับก็คือประโยคนี้มันก็ยังคงความหมายเดิมนะครับคือไม่ใช่ว่าเราย่อซะจนมันไม่เหลือความหมายเดิมเลยอะไรเงี้ยก็ ไม่โอเคนะครับก็พยายามเกลาคำนะครับให้มันสั้นที่สุดนะครับนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ โอเคทีนี้มาต่อกันนะครับ โอเคซึ่งไอหัวข้อทั้งหมดเนี่ยผมเกลามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเกลาเป็นอะไรเนาะแต่ว่าผมก็เกลามันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ทีนี้ตัวเลขนะครับตัวเลขเนี่ยก็ง่ายๆครับ สอนแทรกหน่อยก็ได้คลิก text box วางแล้วก็1นะครับ จากกึ่งกลางขยายแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ซึ่ง อีกหนึ่งเทคนิคก็คือว่าตัวเลขเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เพื่อนๆรู้ไหมอะไรที่มันเป็นตัวเลขเนี่ยทำให้มัน ฟอนต์สวยๆไว้นะครับอย่างผมเนี่ยชอบใช้ฟอนต์เนี้ย Gotham Pro นะครับลองไปดาวน์โหลดได้เนาะนะครับเราใช้ฟรีนะครับตัวนี้ โอเค สมมุติว่าประมาณนี้ ลองดูตัวอย่างนิดนึง ตัวอย่างคือขนาด 32 นะครับ โอเค จึ๊บ คลุม แล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ทำให้มันเป็นสีเดียวกับสีฟอนต์ตัวเลขนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เมื่อได้แล้วเราก็ copy ได้เลยครับ Ctrl D เอามาวางไว้ก่อนก็ได้นะครับปึ๊บ Ctrl D Ctrl D แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ง่ายไหมนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ คือพยายามใช้พวก shortcut หรือว่าคีย์ลัดให้คล่องนะครับ มันจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงตัวที่ตรงนี้แล้วนะครับทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็เห็นไหมครับตัวลูกศรเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณเฉดนะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็วาดลงไป โอเคปึ๊บแบบนี้ ทีนี้นะครับ ไอเดียก็คือถ้าเราอยากให้มันเป๊ะนะครับ ก็คือให้มันอยู่ชิดพอดีกับเส้นขอบตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้คำสั่งนี้นะ view นะครับ แล้วก็มาที่ guide ตรงนี้โอเคนะครับ แล้วเราสามารถลากเส้นตรงนี้นะครับให้มันชิดพอดีตรงนี้ได้ เห็นไหมชิดแล้วทำไมครับ คือเราจะได้แบบทำให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ แต่ว่าอย่างนี้ อันนี้คือมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วนะครับ อันนี้โชคดีไปหน่อยนะครับ พอดีว่าลากแล้วมันตรงพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ สมมติว่าเราลากแล้วมันไม่ตรงเนี่ย เราสามารถใช้เส้นเนี่ยนะครับ ลากให้มันตรงได้เห็นไหมแบบนี้ โอเคไหมครับ เก็ตเนาะนะครับ ไม่ยากนะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนสีเส้นกันนะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาเลือก format shape นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี สีนี้ไหมสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลักษณะเส้นนะครับ dash type เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดเส้นให้ใหญ่ขึ้นเอาสัก 1.25 ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ copy ครับ Ctrl D เหมือนเดิมครับ เราก็ลากเส้นตรงนี้เอามาวางไว้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ผมสอนละเอียดไปไหมครับเนี่ย <laughs> นะครับผมอยากจะให้เพื่อนทำได้เนาะคือจะได้เห็นว่าเวลาที่ผมดีไซน์ขึ้นมาสักอันหนึ่งมันทำประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราไม่อยากให้ตรงนี้มีลูกศรใช่ไหมเราคลิกนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ ตรงนี้มันมีลูกศรใช่ไหมเราก็กดคลิกตรงนี้นะครับลูกศรก็หายไปแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการนะครับ โอเคทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือสร้างนะครับ text box อันนี้ขึ้นมานะครับก็ไม่ยากเนาะก็ เราก็แค่สร้าง text box แล้วก็พิมพ์ประโยคนี้ลงไปนะครับ โอเค สมมติว่าประมาณนี้ โอเคไหม อันนี้มันชิดเกินนะครับเราก็เลื่อนขึ้นนิดนึง โอเคสมมุติว่าประมาณนี้ ได้แล้วครับแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็ลองดู เราเอาไกด์ออกก่อนก็ได้นะครับลองดูภาพใหญ่นะครับดูว่า มันโอเคแล้วหรือยังนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่าที่เหลือเราก็แค่ต้องจัดนะครับทำให้มันสวยขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ผมอาจจะคลุมนะครับแล้วก็ Ctrl G นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาทางด้านขวานิดนึงเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้คลุมเหมือนกัน Ctrl G น่าจะเลื่อนมาตรงนี้ ผมคิดว่าประมาณนี้โอเคละนะครับ เป็นไงครับพอได้ไหมครับแบบนี้ พอใช้ได้ไหมสไลด์นี้นะครับเพื่อนๆคิดว่านะครับ ก็น่าจะได้เนาะวิธีการออกแบบก็ง่ายนะครับเราใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยมันก็จะดูโดดเด่นด้วยนะครับดีกว่าตรงนี้ไหมนะครับ ดีกว่าสไลด์แบบนี้ไหมผมเชื่อว่า น่าจะดีกว่าเนาะนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะครับ โอเคไหมครับสำหรับสไลด์ในวันนี้นะครับสไลด์ตัวอย่างนะครับก็ ลองเอาไปทำดูนะครับผมเชื่อว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยลองดูไลฟ์นี้ไปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะนอกจากวิธีการแล้วก็ได้วิธีคิดด้วยว่าผมคิดยังไงนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ ของไลฟ์ของผมเลยนะครับ โอเคนะครับ เราพอดีเลยนะครับตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ คุณประพังกรบอกว่าดีกว่าเนาะนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ไลฟ์นะครับ ในวันนี้นะครับลองเอาไอเดียนะครับที่ผมแชร์เนี่ยไปใช้ดูแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะนะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะ จากกันนะครับก่อนที่เราจะจบไลฟ์นี้นะครับก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ย ไม่อยากจะออกแบบเองนะครับคือบางทีเรายุ่งใช่ไหมครับเราไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอยากได้สไลด์แบบนี้นะครับสไลด์ที่มันสวยๆที่ออกแบบมาแล้วเนี่ยเราก็แค่ เอาตัวเนื้อหาเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นของเรานะครับตอนนี้เนี่ยผมมีตัว template นะครับที่มีชื่อว่า Minimal เนาะเปิดขายอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสไลด์ใหม่ด้วยนะครับ ผมก็จะ add เพิ่มเข้าให้นะครับ add เพิ่มเข้าไปให้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีราคาพิเศษอยู่นะครับ จากปกติเนี่ย595 บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียง 295 บาทนะครับ เฉพาะ 50 ท่านแรกเนาะเพราะว่าตอนนี้ เพิ่งเปิดไปสักพักหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้โปรโมทอะไรมากมันก็เลยยังไม่ถึงนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถ inbox นะครับเข้ามาสอบถามได้เนาะนะครับ บอกว่าสนใจตัว template minimal นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอย่างสไลด์อะไรเนี่ยก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนในคอร์สแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ